ข่าวด่วนครับทุกคน น้องชูใจเพชรบ้านแพงได้ลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ หลายคนก็แอบตกอกตกใจนิดนึง อุ้มอิ้มรวมทั้งอุ้มอิ้มข่าวกระแสเอง ทุกคนยังไม่นอน อุ้มอิ้มก็ไม่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะ ต้องบอกแบบนี้ครับน้องชูใจครับทุกคนได้มาพร้อมคุณแม่ครับทุกคนวันนี้ก็เผยสาเหตุแล้วก็คือคุณแม่เนี่ยไม่สบายนะครับ มีโรคประจำตัวนั่นเองครับทุกคน ซึ่งน้องชูใจเนี่ยก็จะกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ไปดูแลคุณแม่นั่นเองนะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยที่น้องภูใจน้องชูใจเนี่ยได้ประกาศนะครับ ลาออกจากวงนั่นเอง ไม่ใช่น้องชูใจประกาศ เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้นั่นเองครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้น้องชูใจยังไม่ได้มีการอัปเดตหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นทาง Facebook นะครับทุกคนคืออุ้มอิ่มเร็วไง เห็นช่องสาวน้อยปุ๊บเนี่ยอุ้มอิ่มก็เอามาพูดเลยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหขอแอบชมนิดนึง ชูใจสวยมากไปทำอะไรมา คือวันนี้เราได้เห็นเนาะ ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ถ่ายคลิปวิดีโอน้องชูใจอะ่ะทำไมออร่าขนาดนั้นทำไมสวยขนาดนั้นนะครับ คือน้องเป็นคนผิวดีนะครับ เป็นคนผิวดีแล้วก็เป็นคนที่ มีน้ำมีนวลสวยนะครับ วันนี้เอ๊ะ เราก็เพิ่งได้ดูน้องชูใจปกติเราไม่ค่อยได้ได้ได้ตามคลิปวิดีโอน้องเท่าไหร่ทีเนี้ย พอเราได้ไปดูแล้วโอ้ยสวยมากนะครับเนาะก็วันนี้ก็แอบเสียดายนะครับ แล้วก็คิดว่าเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็อาจจะได้กลับมาเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็กลับมาสู่อ้อมกอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งครั้งนะ น้องชูใจ ซึ่งต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถมาก ร้องเพลงเพราะแล้วก็ฝากผลงานหลายๆผลงานนะครับ ให้กับพวกเราเนาะทุกคนได้รับชมกันกับ ในในนามของน้องชูใจเพชรบ้านแพง ซึ่งต้องบอกว่านามนี้เนี่ยเป็นทางด้านบอสโจเนาะเป็นคนตั้งให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นชื่อน่ารักน่ารักแล้วก็อุ้มอิมก็นะน้องเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับทุกคนจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ คือเราอะพอเอ่ยชื่อน้องชูใจปุ๊บเรารู้เลยว่าเป็นดาวรุ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องแล้วก็เราเห็นน้องเนี่ยได้มาลัยน้ำใจในแต่ละคืนคือเยอะเหมือนกันนะแล้ววิมก็คือได้ไปมีโอกาสเข้าไปดู Facebook ของน้องก็คือในแต่ละคืนก็ มีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ชื่นชมเนาะในผลงานในเสียงร้องของน้องนั่นเองครับทุกคน นะก็เป็นกำลังใจให้น้องชูใจเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับก็เอ็นดูน้องครับวันนี้น้องมาแบบสวยมากแล้วก็เป็นสาวแล้วด้วยนะน้องมาพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิงใช่ไหมครับทุกคน น้องชูใจเนี่ยน้องมาพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะมาอ่าอะไรนะน้องใหม่ไต่ดาวเนาะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วน้องก็คือมาแบบว่าอ่ะเสียงดีเสียงโดดนะครับเสียงเสียงโดดเด่นนะครับทุกคนแล้วก็ นะแฟนคลับก็ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เราได้เห็นบรรยากาศเนาะที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทางญาติน้องมารับแล้วก็แอบใจหายอยู่ทุกคนเนาะซึ่งน้องก็เป็นคนหนึ่งที่ อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นตัวที่แบบว่า โชว์แล้วไม่ทำให้เราผิดหวังเนาะทุกคนหลายๆโชว์เลยนะครับ เนาะหลายๆโชว์จริงๆสำหรับน้องชูใจนะครับเนาะก็วันนี้นะครับบรรยากาศน้องก็ได้มาก้มกราบเท้าพ่อโจสำหรับโอกาสนะครับนั่นเองครับทุกคนในระหว่างที่พ่อโจเนี่ยกำลังรับออดิชั่นนะครับสำหรับศิลปินคนใหม่ๆเนาะที่เข้ามา ออดิชั่นหลังฮ้านหรือว่าหลังเวทีนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ แอบตกใจนิดนึงครับทุกคนแอบตกใจนะ นะเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ย เรายังไม่ทราบเหตุผลหมายถึงว่า คือเราไม่ทราบเหตุผลที่น้องลาลาใช่ไหมครับเหมือนกับว่าอ่ะ คือก็นึกว่าออกไปแบบกลางคันอะไรแบบนี้แต่ทีนี้พอมาทราบเหตุผลแล้วเนี่ยเราก็อ๋อน้องไปดูแลครอบครัวนั่นเองนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านน้องชูใจกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่า หลายเรื่องหลายราวทุกคนฝาก ติดตามได้เลยช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับแล้วก็ เวลาอุ้มอิ่มเนาะอ่านข่าวอะไรไปเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาเชียร์เข้ามาแชร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ด้อมอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับจะครบ หกพัน คนแล้วเข้าไปด้วยนะเป็นด้อมที่รู้ข่าวเร็วก่อนใครนะครับเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับก็สำหรับวันนี้ทุกคนไม่นอนอุ้มอิ่มก็ไม่นอนนะครับเราก็ไปพร้อมๆกันเราจะนอนไปพร้อมๆกันก็คืออุ้มอิ่มค่อนข้างที่จะติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเหมือนกับทุกคนนี่แหละแล้วก็ในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งแล้วการเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งครับที่เป็นกระบอกเสียงได้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม นะครับก็หวังว่าเนาะอ่าเป็นข่าวน่าจะเป็นข่าวแบบ บอสโจอ่ะบอสโจเข้ากทมครั้งนี้อุ้มอิ่มคิดว่านะ น่าจะมีเรื่องให้กับนักข่าวอ่ะถามเยอะอยู่นะครับสำหรับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับบอสโจคือไม่รู้ว่าเอาเวลาไหนนอนบ้าง แล้วก็มีแต่เป็นผู้ให้จริงๆเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นครับทุกคนว่าบอสโจคือคนให้โอกาสคนจริงๆนะครับอย่างน้องชูใจเนี่ยเขาจะไปเขามาไปมาลาไหว้อันนี้คือเขาไปมาแบบถูกต้องมากๆนะครับนะสำหรับน้องชูใจก็น่ารัก นะครับซึ่งวันนี้พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องขอชื่นชมเนาะที่น้องแบบ มีสปิริตนะครับก็วันนี้คือมาไหว้มาพ่อโจแล้วก็มีสปิริตจนวินาทีสุดท้ายขึ้นโชว์วันสุดท้ายแล้วก็กลับบ้านนั่นเองครับทุกคน อ่าน้องชูใจเป็นคนจังหวัดไหนครับศรีสะเกษไหมอ่ะ นะครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับช่วงนี้ก็คือศรีสะเกษกำลังมีประเด็นนะครับมีประเด็นอยู่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมิมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ศรีสะเกษอีกเพราะว่ามีประเด็นหลายเรื่องหลายราวมากๆล่าสุดคนที่ออกมาโพสต์นะครับอันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงเรื่องน้องภูใจชูใจนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องชูใจขอให้ ปังๆนะครับแล้วก็เปรี้ยงๆนะครับในอนาคตเนาะไม่ว่าน้องจะ กลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอให้น้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนาะแล้วก็เป็นคนที่ มี ครูทุกคนคนที่เป็นศิลปินน่ะทิ้งไม่ได้หรอกการร้องเพลงนะครับขอให้น้องกลับมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะขอให้แบบ กลับมาอีกครั้งอ่ะคนมีคุณภาพนะครับน้องน้องน้องชูใจเนี่ยนะครับเนาะอ่ะเมื่อกี้นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับก่อนจะปิดท้ายคลิปนี้กันก็คืออ่า ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านช่วงนี้ตอนตอนนี้ลบไปหมดแล้วลบโพสต์ไปหมดแล้วนะครับทุกคนอ่ะเราไม่เห็นแล้วเกี่ยวกับประเด็นดราม่าต่างๆเพราะว่าทัวร์ไปลงเยอะมากๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะลงคลิปไหนหรือว่าไม่ว่าจะแชร์อะไรเนี่ยคนแบบทัวร์ลงหนักมากต้องบอกแบบนี้แล้วก็ลบไปแล้วเนาะสำหรับรูปภาพของหมอลำอีกวงหนึ่งที่เขาเอามาเปรียบเทียบกัน นะครับเขาก็มีการลบไปแล้วเนาะเดี๋ยวมิมจะมาอ่านอีกหนึ่งข่าวอยู่กับข่าวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าการลบเนี่ยเป็นเจตนาดีหรือยังไงก็เดี๋ยวมารอนะครับเผื่อเขามีอะไรที่ อ่าจะเอาออกมาชี้แจงนะทุกคนซึ่งสัญญาก็คือแบบเขียนให้เห็นอยู่แล้วอะนะครับทุกคนเนาะบอสโจคือกลางสัญญาเลยนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะ เขาดูสัญญาเป็นหลัก นะครับเขาดูสัญญาเป็นหลักนั่นเอง นะครับทุกคนก็เป็นว่าเอาใจช่วยนะครับสำหรับทางด้านบอสโจ เอาสำหรับทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับก็ ปังๆดังๆต่อไปนะครับ อ่า คนที่คนนั้นก็คือคนที่เขามาโพสต์เนาะอ่าดังได้ก็ดับได้นะครับ ตอนนี้ลบหมดแล้วนะครับลบโพสต์หมดแล้วนะครับอ่ะขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขูด นอกเรื่องไปไกลขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสเช่นเคยนะครับวันนี้คือแบบมาแบบหน้าสดมากแล้วก็มาเจอกับทุกคนนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลร่างกายดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ